จุดเปลี่ยนผ่านที่สั่นคลอนของอำนาจตระกูลฮุน สถานการณ์ทางการเมืองในประเทศกัมพูชากำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่เปราะบางและเต็มไปด้วยกระแสข่าวลือเรื่องการปรับเปลี่ยนโครงสร้างผู้นำระดับสูง แม้ว่าสมเด็จฮุนเซน จะดูเหมือนสามารถส่งต่ออำนาจให้แก่บุตรชายอย่างฮุนมาเนตได้สำเร็จในเบื้องต้น แต่ในความเป็นจริงกลับมีปัจจัยกดดันทั้งจากภายในประเทศเพื่อนบ้าน และมหาอำนาจระดับโลกที่ทำให้เก้าอี้นายกรัฐมนตรีของฮุนมาเนตเริ่มสั่นคลอน กระแสข่าวที่หนาหูที่สุดในขณะนี้คือการเตรียมผลักดันให้เตียเซฮารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแทนเพื่อประคองสถานการณ์ความขัดแย้งและรักษาฐานอำนาจของกลุ่มการเมืองเดิมเอาไว้ การเปลี่ยนผ่านอำนาจทางการเมืองในกัมพูชาจากสมเด็จฮุนเซน สู่บุตรชายคือพลเอกฮุนมาเนตท่ามกลางวิกฤตการณ์และความท้าทายที่รุมเร้าทั้งภายในและภายนอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลใหม่และการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลง นอกจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจและปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติแล้วเนื้อหายังวิเคราะห์ถึงรอยร้าวภายในกลุ่มชนชั้นนำ และกระแสข่าวลือเกี่ยวกับการรัฐประหารโดยขั้วอำนาจเก่า รวมถึงบทบาทของฝ่ายค้านที่พยายามสั่นคลอนเสถียรภาพของตระกูลฮุน แม้ปัจจุบันตระกูลฮุนจะยังสามารถรักษาสมดุลแห่งอำนาจผ่านเครือข่ายอุปถัมภ์และการควบคุมกองทัพไว้อย่างเหนียวแน่น แต่ความชอบธรรมของรัฐบาลใหม่ ยังคงต้องเผชิญกับบททดสอบสำคัญจากทั้งกระแสชาตินิยม และภาวะหนี้สาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้นจากโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ กระบวนการถ่ายโอนอำนาจแบบสืบตระกูลในกัมพูชาซึ่งเห็นได้ชัดจากการที่ฮุนมาเนตก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการดำเนินงานที่ถูกวางแผนมาอย่างยาวนานเพื่อสร้างเสถียรภาพผ่านการสืบทอด อย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ส่งผลทั้งในเชิงการสร้างความมั่นคงและเพิ่มความเสี่ยงต่อเอกภาพของชนชั้นนำกัมพูชาดังนี้ การสร้างความมั่นคงและเอกภาพ การสืบทอดอำนาจแบบคนรุ่นใหม่ทั้งระบบพรรคประชาชนกัมพูชา ซี พี พี ไม่ได้เป็นเพียงการโอนอำนาจจากฮุนเซนไปสู่ฮุนมาเนตเท่านั้น หากแต่เป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากคนรุ่นเก่าไปสู่ลูกหลานของกลุ่มชนชั้นนำเดิมทั่วทั้งองคาพยพ ตัวอย่างเช่นลูกชายของตีบันและซอเคงก็ได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และกระทรวงมหาดไทยตามลำดับ การแบ่งปันผลประโยชน์เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมการแต่งตั้งลูกหลานของกลุ่มอำนาจต่างๆเข้าสู่ตำแหน่งสำคัญช่วยให้มั่นใจได้ว่าตระกูลที่มีอิทธิพลเหล่านี้จะยังคงมีส่วนได้ส่วนเสียในระบบเดิมและพร้อมที่จะปกป้องความอยู่รอดของระบอบเพื่อรักษาผลประโยชน์ของตนเอง การใช้ระบบอุปถัมภ์เพื่อลดความขัดแย้ง มีการขยายตำแหน่งที่ปรึกษา และเลขานุการรัฐจำนวนมาก ซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องมือในการตอบแทนความจงรักภักดี และสร้างความพึงพอใจให้กับเครือข่ายชนชั้นนำ เพื่อป้องกันการเกิดความไม่พอใจจากการขึ้นสู่อำนาจของฮุนมาเนต การควบคุมอำนาจทางความมั่นคงอย่างเบ็ดเสร็จ ตระกูลฮุนยังคงคุมอำนาจในหน่วยงานความมั่นคงที่สำคัญ โดยมีฮุนมานิต ลูกชายอีกคน ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการทหารบก และหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหาร ซึ่งทำหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมความเคลื่อนไหวภายใน เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ความเสี่ยงต่อเอกภาพ ความเป็นส่วนตัวของอำนาจ เมื่ออำนาจยึดติดกับตัวบุคคล หรือตระกูลใดตระกูลหนึ่งมากเกินไป มักจะเกิดสุญญากาศหรือความวุ่นวายเมื่อผู้นำสูงสุดพ้นจากอำนาจ เนื่องจากสถาบันอื่นๆ ถูกทำให้อ่อนแอลง เพื่อป้องกันการท้าทาย ความท้าทายในการสร้างบารมีของผู้นำใหม่ ฮุนมาเนตต้องเผชิญกับภาระหนักในการสร้างฐานสนับสนุนของตนเอง ท่ามกลางเงาของผู้เป็นพ่อ แม้เขาจะมีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ฮุนเซนยังคงมีอิทธิพลอย่างสูง ในฐานะประธานพรรค ซี พี พี และประธานวุฒิสภา ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสนในสายการบังคับบัญชา ความไม่ไว้วางใจภายใน แม้ภาพลักษณ์ภายนอกจะดูสามัคคี แต่ยังมีกระแสข่าวลือเรื่องความขัดแย้ง หรือการพยายามท้าทายอำนาจจากขั้วอื่นๆ เช่นกลุ่มของเตียเซหา แม้จะประเมินแล้วว่าโอกาสประสบความสำเร็จมีค่อนข้างต่ำ แต่การที่รัฐบาลต้องส่งคนประกบหรือเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด ก็สะท้อนให้เห็นว่าความไว้วางใจภายในกลุ่มชนชั้นนำยังคงเปราะบาง ปัจจัยกดดันทางเศรษฐกิจ ระบบอุปถัมภ์ของชนชั้นนำจำเป็นต้องพึ่งพาทรัพยากร และการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง เพื่อหล่อเลี้ยงเครือข่ายอำนาจทั้งหมด หากเศรษฐกิจตกต่ำ จากปัจจัยภายนอก เช่นการชะลอตัวของทุนจีน หรือการถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก อาจส่งผลให้การจัดสรรผลประโยชน์ไม่ลงตัว และนำไปสู่รอยร้าวภายในกลุ่มชนชั้นนำได้ สรุปได้ว่ากระบวนการสืบตระกูลนี้มีลักษณะคล้ายกับการสร้างตาข่ายแห่งผลประโยชน์ ซึ่งดึงเอาลูกหลานของกลุ่มอำนาจทุกฝ่ายเข้ามาอยู่ร่วมกัน เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะสั้น แต่ความมั่นคงดังกล่าวต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงในระยะยาว หากผู้นำรุ่นใหม่ไม่สามารถบริหารจัดการความคาดหวัง และผลประโยชน์ที่ซับซ้อนของกลุ่มชนชั้นนำได้ ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของฮุนมาเนต ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิใช่เหตุบังเอิญ หากแต่เป็นผลลัพธ์ของการวางแผนอย่างละเอียดรอบคอบ และเป็นระบบมาอย่างยาวนานนับทศวรรษ โดยปัจจัยสำคัญที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านอำนาจแบบสืบตระกูลครั้งนี้ ประสบความสำเร็จโดยไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งภายในระบอบ หรือความขัดแย้งภายในอำนาจรัฐ มีรายละเอียดดังต่อไปนี้ หนึ่ง การถ่ายโอนอำนาจแบบยกแผง ทั้งในหมู่ผู้นำรุ่นเก่าและผู้นำรุ่นใหม่ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือ พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ ซี พี พี มิได้เปลี่ยนเพียงตำแหน่งผู้นำสูงสุดเท่านั้น หากแต่เป็นการสืบทอดอำนาจทางสายเลือดในวงกว้าง ครอบคลุมทั้งโครงสร้างรัฐและกลไกอำนาจหลัก การแบ่งปันอำนาจ ลูกหลานของกลุ่มชนชั้นนำรุ่นเก่า ต่างได้รับตำแหน่งสำคัญพร้อมกัน เช่นเตียเสหา บุตรชายของเตียบัน ได้รับตำแหน่งควบคุมกระทรวงกลาโหม และซอสุขา บุตรชายของซอเคง ได้รับตำแหน่งควบคุมกระทรวงมหาดไทย ซึ่งสะท้อนถึงการจัดวางอำนาจอย่างเป็นระบบ การสร้างพันธมิตร กระบวนการดังกล่าว ช่วยสร้างการยอมรับจากกลุ่มชนชั้นนำ เพราะทุกตระกูลที่มีอิทธิพล ต่างมีส่วนได้ส่วนเสีย โดยตรงกับการดำรงอยู่ของระบอบเดิม เพื่อรักษาผลประโยชน์ อำนาจ และความมั่นคงของตระกูลตนเองไว้ สอง การกวาดล้างและสกัดกั้นคู่แข่งทางการเมืองอย่างเบ็ดเสร็จ ก่อนการเลือกตั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการปูพื้นฐานทางการเมืองอย่างเข้มข้น เพื่อขจัดอุปสรรคจากภายนอกระบอบ และลดความเสี่ยงจากการท้าทายอำนาจ การทำลายฝ่ายค้าน มีการยุบพรรคกู้ชาติกัมพูชา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และการตัดสิทธิพรรคแสงเทียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้พรรค ซี พี พี ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย โดยปราศจากคู่แข่งที่มีศักยภาพในการต่อกร การบีบให้แปรพักตร์ รัฐบาลใช้ทั้งมาตรการปราบปรามอย่างรุนแรง ควบคู่กับการจูงใจทางผลประโยชน์ เพื่อกดดันให้กลุ่มต่อต้านยอมจำนน และย้ายขั้วเข้ามาสนับสนุนพรรค ซี พี พี อันเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นเอกภาพ และความมั่นคงของระบอบอำนาจ สาม การควบคุมกลไกความมั่นคงและกองทัพอย่างเหนียวแน่น ตระกูลฮุนได้วางรากฐานในกองทัพมาอย่างยาวนาน เพื่อให้มั่นใจว่ากองกำลังติดอาวุธจะจงรักภักดีต่อผู้นำใหม่อย่างไม่มีเงื่อนไข ฐานอำนาจในกองทัพ ฮุนมาเนตเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก และเคยควบคุมหน่วยกำลังสำคัญอย่างกองพลน้อยที่ เจ็ดสิบ รวมถึงหน่วยอารักขานายกรัฐมนตรี ซึ่งถือเป็นหน่วยที่มีอาวุธครบมือและมีประสิทธิภาพสูงสุดในประเทศ ระบบข่าวกรอง ฮุนมานิต น้องชายของฮุนมาเนต ดำรงตำแหน่งหัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหาร ทำหน้าที่ตรวจสอบ เฝ้าระวัง และป้องกันความเคลื่อนไหวใดๆที่อาจกลายเป็นภัยต่อการสืบทอดอำนาจจากภายในกองทัพและรัฐ ระบบอุปถัมภ์และการประสานประโยชน์กับกลุ่มทุน การตอบแทนความจงรักภักดี มีการแต่งตั้งตำแหน่งที่ปรึกษา และเลขานุการรัฐจำนวนมหาศาล จนเกิดภาวะ ซึ่งถูกใช้เป็นเครื่องมือในการกระจายผลประโยชน์ หล่อเลี้ยงเครือข่ายอุปถัมภ์ และสร้างความพึงพอใจให้กับผู้สนับสนุนทางการเมือง กลุ่มนายทุน มหาเศรษฐีที่ใกล้ชิดกับตระกูลฮุนยังคงได้รับสัมปทานสิทธิพิเศษ และโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ของรัฐ เพื่อให้กลุ่มทุนเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเสาหลักในการค้ำจุนอำนาจทางเศรษฐกิจของระบอบใหม่อย่างต่อเนื่อง การประคองอำนาจของฮุนเซน เงาของบิดาผู้ยังไม่เลือนหาย แม้จะสละตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ฮุนเซนยังคงดำรงตำแหน่งสำคัญอย่างประธานพรรค ซี พี พี และประธานวุฒิสภา ซึ่งล้วนเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองของประเทศ การที่ฮุนเซนยังคงมีบทบาทนำในสถาบันการเมืองหลัก ทำให้เขาทำหน้าที่เสมือนพี่เลี้ยง และผู้คุมกฎสูงสุด คอยระงับข้อพิพาท ลดแรงเสียดทาน และควบคุมความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ ในช่วงเวลาที่ฮุนมาเนต ยังอยู่ระหว่างการสร้างบารมีและความชอบธรรมของตนเอง เปรียบได้กับการเปลี่ยนผ่านอำนาจครั้งนี้มิใช่เพียงการเปลี่ยนหัวหน้าครอบครัว หากแต่เป็นการย้ายบ้านของครอบครัวใหญ่ทั้งตระกูล มีการจัดสรรห้องใหม่ให้ลูกหลานทุกสายได้พื้นที่ที่พึงพอใจ พร้อมกับการสร้างรั้วบ้านที่แข็งแรง และแต่งตั้งผู้คุมประตูที่ไว้ใจได้ เพื่อให้บ้านหลังนี้ยังคงมั่นคง สงบ และไม่เปิดช่องให้คนนอกเข้ามาสั่นคลอนอำนาจได้โดยง่าย